เส้นทางถนนสายเอเชียจากชัยนาทมาถึงอำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานี ระยะทางเกือบหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตร ชายหนุ่มนั่งอยู่เบาะหลังของรถยุโรปคันหรูสีดำเข้ม ของเพื่อนเจ้าของโรงแรมที่ให้ยืมใช้ มีไอ้หลังแพทบูมือปืนหนุ่มเชื้อสายปาฐาน นั่งอยู่เบาะหลังคู่กับเขา ส่วนคนขับมีจ่ายะตำรวจหนุ่มลูกน้องจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีเป็นคนทำหน้าที่ขับรถ มีจ่าตันตำรวจหนุ่มเมืองกรุงคู่หูบัดดี ที่อายุรุ่นราวคราวเดียวกันนั่งคู่ ในช่วงแรกระหว่างออกจากโรงแรมริมถนนสายเอเชีย ทั้งสี่คนยังคุยกันอยู่ในรถ ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องซักถามถึงความเคลื่อนไหวของบุคคลต้องสงสัย และตัวแสบๆในพื้นที่ที่ไอ้หลังรู้จัก รวมทั้งเรื่องราวสารพัดสารเพ แต่ครึ่งชั่วโมงถัดมา หลังรถวิ่งออกจากตัวเมืองอุทัย ไปตามเส้นทางหลวงหมายเลขสามสามสาม มุ่งหน้าเข้าอำเภอหนองฉางอำเภอหนองขาหย่าง ปลายทางอำเภอบ้านไร่ เสียงพูดในรถเริ่มทิ้งระยะจนกระทั่งเงียบ ชลอเห็นไอ้หลังสับประงกก่อนเป็นคนแรก จริงๆแล้วชลอก็ง่วงไม่แพ้กัน เพราะเมื่อคืนนี้สาวน้อยที่เพื่อนส่งมาทำหน้าที่นวดขานวดตัว กว่าจะออกจากห้องไปก็ตีสี่กว่า เพราะชลอยังมีเรื่องให้คิดโดยเฉพาะเรื่องที่พักที่กินลูกน้องในชุดทำงาน ถ้าเป็นต่างจังหวัดก็ไม่เท่าไหร่ ตั้งแต่อยุธยาขึ้นไปถึงเชียงใหม่ยังพอหาได้ เพราะชีวิตราชการตั้งแต่ยศร้อยตำรวจตรีก็วนเวียนขึ้นล่องอยู่แถวนั้น อย่าหาว่าแต่ที่พักของลูกน้อง เซฟเฮาส์ที่เขาไว้เก็บตัวผู้ต้องสงสัย มาเข้ากรรมวิธีสอบสวนตามแบบฉบับของเขาก็มีอยู่หลายแห่ง แต่เมื่อได้มาเป็นรองผู้บังคับการกองปราบ ที่มีที่ตั้งอยู่ในกรุงเทพมหานคร หากเขามีผู้ต้องสงสัยอยู่ในมือ ไม่ว่าจะเป็นคดีอะไรจะเอาไปเก็บซุกซ่อนไว้ที่ตรงไหน คิดแก้ไขไปเรื่อยมองทิวทัศน์ข้างทางไปเรื่อย ผสมกับความเย็นจาก air condition ในรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู สามหนึ่งแปด ชลอก็เผลอหลับ นายถึงอำเภอบ้านไร่แล้วครับ จาตันที่นั่งอยู่เบาะหน้าคู่กับจายะ ตำรวจหนุ่มจากแดนใต้ ที่ทำหน้าที่ขับรถหันมาบอกผู้บังคับบัญชาหนุ่มที่นั่งหลับตาอยู่เบาะหลัง ชลอลืมตาหลังได้ยินเสียงเรียกความสดชื่นฟื้นขึ้นมาหลังหลับไปได้หนึ่งอิ่ม เหลือบมองนาฬิกาโรเล็กเรือนทองประดับเพชรที่ข้อมือซ้าย พลางคิดในใจใช้เวลาเดินทางเกือบสองชั่วโมงเลยทีเดียว ไอ้เนมันขับมาตามทันหรือเปล่าวะ ชลอถามถึงสายลับโจรที่ติดสอยห้อยตามเขา มาตั้งแต่เป็นรองผู้กำกับการตำรวจภูธรจังหวัดลพบุรีเมื่อหลายปีก่อน ทันครับนาย จ่าตันเป็นคนตอบ งั้นขับไปจอดหาอะไรกินแก้เหนื่อยหน่อยเผื่อใครจะขี้จะเยี่ยวด้วย ไปแถวๆที่ว่าการอำเภอนั่นแหละ ให้เนมันขับตามมาเหมือนเดิม ชลอพูดกับจ่ายะเบาๆ ก่อนมองไปที่เด็กหนุ่มเชื้อสายปาทาน ไอ้รังหรือแพทบู ที่เดินสายอยู่ในยุทธจักรมือปืนรับจ้างภาคกลางตอนบนที่ตอนนี้นั่งหลับอยู่ข้างๆ ก่อนใช้มือผลักหัวเด็กหนุ่มวัยกระทงที่ยังหลับไม่รู้เรื่อง จนไปโดนกระจกข้างดังปึก เฮ้ยรังมึงตื่นได้แล้ว มือปืนวัยรุ่นสะดุ้งตื่นทำท่างงเงียแป๊บเดียว ก่อนจะเรียกความกระฉับกระเฉงกลับคืนมา ไอ้ห่าถึงบ้านไร่แล้วคอยดูไอ้น้อยเพื่อนมึงด้วยเผื่อฟลุกเจอกันกลางทางจะได้ไม่เหนื่อย ขณะเดียวกันสายตาของชาวบ้านชาวช่องในอำเภอบ้านไร่ ต่างมองไปที่รถเก๋งสองคัน ที่วิ่งตามกันเข้ามาจอดตรงข้ามที่หน้าว่าการอำเภอ ซึ่งมีร้านขายอาหารประเภทจานเดียวแบบง่ายติดกันอยู่หลายร้าน แต่ชลอสั่งให้จ่าตันหมุนพวงมาลัย เข้ามาจอดตรงร้านอาหารที่หัวมุมสี่แยกที่เป็นท่ารถเพราะดูดีกว่าร้านอื่นในพื้นที่ ชลอที่อยู่ในชุดเสื้อยืดสีแดงแขนสั้นพับแขน กางเกงยีนรองเท้าหนังมันวับ เปิดประตูก้าวลงมาจากรถ ยืดเนื้อยืดตัวก่อนสวมหมวกแก๊ปเดินเข้าไปในร้าน มีลูกน้องทั้งสายตำรวจทั้งโจรตามมา ขณะที่เจ้าของร้านซึ่งเป็นอาแปะอายุราวห้าสิบปี กุลีกุจอเข้ามาต้อนรับ ชลอให้จ่าตันสั่งน้ำอัดลมสีดำยี่ห้อดังขวดยักษ์ พร้อมแก้วใส่น้ำแข็งครบมาแบ่งกันดื่มแก้กระหาย ทั้งหมดแยกกันนั่งสองโต๊ะแต่อยู่ติดติดกัน สายตาชาวบ้านเจ้าถิ่น ยังแอบชำเลืองมองไปที่กลุ่มชายฉกรรจ์แปลกหน้า ด้วยความสนเท่ห์ระคนแปลกใจ เพราะอาคันตุกะต่างถิ่น หกถึงเจ็ด คน แต่งตัวเหมือนตำรวจนอกเครื่องแบบอย่างที่เคยเห็นในภาพยนตร์ไทย บางคนแขวนพระเครื่องของขลังเต็มคอ อย่างที่หนังเร่หนังขายยา เคยเอามาฉายให้ดูในอำเภอ ชลอรู้ว่าเป็นเป้าสายตาปกติเขาไม่ชอบปรากฏตัวแบบนี้ แต่ภารกิจในวันนี้ไม่ได้เป็นความลับอะไรก็ว่าเลยตามเลย หลังจากที่ทุกคนดื่มน้ำดื่มท่าเสร็จเรียบร้อย ชลอเรียกไอ้หลังและไอ้เน่เข้ามานั่งร่วมโต๊ะ ไอ้เน่พวกมึงที่ว่ามารอแล้วอยู่ไหน นัดไว้แต่แถวนี้แหละครับ สายลับตัวเอของชลอบอกกับเจ้านายหนุ่ม เดี๋ยวมึงพาพวกที่รู้จักบ้านรู้จักตัวไอ้น้อยเข้าไปดูที่บ้านของมัน ถ้าเจอตัวให้เอามาหากู บอกกูอยากคุยด้วยไม่ทำอะไรมันหรอก เอาวอที่ตันไป มีไรด่วนติดต่อมากูอยู่แต่แถวมึงนี่แหละ ครับนาย ไอ้เนรับคำสั่งรองผู้บังคับการกองปราบเจ้าของรหัสปกยี่สิบหกก่อนลุกเดินออกไปพร้อมเพื่อนและจ่าตัน ตรงไปที่รถ บี เอ็ม ดับเบิลยู สามหนึ่งแปด จ่าตันหยิบวิทยุสื่อสารยี่ห้อไอคอมรุ่น ศูนย์สอง เอ็น ขนาดเท่ากระติกน้ำเด็กอนุบาล พร้อมใช้นิ้วเลื่อนตัวเลขที่มีอยู่สามช่อง ไปที่หมายเลข หนึ่งห้าจุดหนึ่งหนึ่งห้า เป็นความถี่วิทยุสื่อสารของกองปราบปราม พร้อมลองกดคีย์รับส่งวิทยุสื่อสารอีกตัวให้อยู่ในสภาพพร้อมใช้งาน เช็คสภาพเรียบร้อยจ่าตันส่งวิทยุสื่อสารให้ไอเน่ ก่อนที่มันจะพาพวกขึ้นรถยนต์มิตซูบิชิ รุ่นกล่องไม้ขีดที่มันลงทุนยืมเพื่อนนักแข่งมาใช้ในงานนี้ ชลอยิ้มน้อยๆอย่างพึงพอใจ ขณะมองไปที่นิ้วแหล่งข่าวสายโจร อดีตเพื่อนเสือเม่นโจรร้ายเมืองลพบุรี ที่ชลอนำกำลังไปวิสามัญดับคาไร่ข้าวโพด บ้านเขาถ้ำพระตำบลหนองบัวอำเภอพัฒนานิคม สมัยที่ยังเป็นรองผู้กำกับการตำรวจภูธรจังหวัดลพบุรี พูดก็พูดไอ้เหน่มันช่วยเขาปิดคดีมาแล้วต่อหลายเรื่อง รวมทั้งการตามล่าสมุนเสียหยองคู่ฆาตทายาทใบคานด้วย ไอ้รังมึงอยู่กับกูคอยดูไอ้น้อยเพื่อนมึงถ้าเห็นก็บอกกูด้วย ครับนาย หนุ่มน้อยหน้าหยกร่างสูงโปร่งตอบรับคำสั่ง เอาใครจะกินอะไรก็กินกันเสร็จแล้วเดี๋ยวขับรถเที่ยวชมเมืองหน่อย ชลอบอกกับลูกน้องทั้งโจรทั้งตำรวจที่เหลืออยู่กับเขาอีกสามคน หลังตะเวนทั่วอำเภอเพื่อดูเส้นทางไปในตัว คราวนี้ชลอให้จ่าตันขับรถแทนจ่ายะตำรวจหนุ่มจากเมืองสุราษฎร์ โดยวิ่งออกจากเส้นทางหลวงหมายเลขสามศูนย์หนึ่งหนึ่ง มุ่งหน้าทางหลวงหมายเลขสามสามสาม บ้านไร่ด่านช้าง เป้าหมายบ้านในน้อยมือปืนที่เขาต้องการพบ ไม่กี่อึดใจรถเก๋งสัญชาติเยอรมันสีดำ พุ่งทะยานจากตัวอำเภอบ้านไร่ ไปถึงทางแยกเข้าเส้นทางหลวงหมายเลขสามสามสาม ก่อนถึงทางแยกมีป้ายบอกทางไปอำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรี ให้เลี้ยวขวาระยะทางสี่สิบกิโลเมตร ชลอมองภูมิประเทศสองข้างทาง ถึงแม้อำเภอบ้านไร่จะมีเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้ง ผืนป่าที่สำคัญขนาดใหญ่ในภาคตะวันตกอยู่ในพื้นที่ เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าแห่งนี้ กินเนื้อที่กว้างเป็นผืนเดียวกับเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรศวรจังหวัดกาญจนบุรี และป่าในเขตพื้นที่อำเภออุ้มผางจังหวัดตาก ตรงจุดที่รถเขาวิ่งอยู่นั้น ไม่ได้วิ่งเข้าไปในเขตพื้นที่ป่าห้วยขาแข้ง แต่วิ่งออกมายังฝั่งตรงข้าม ถือเป็นชายขอบพื้นที่ป่าห้วยขาแข้ง สภาพพื้นที่ทั้งสองข้างทาง ส่วนใหญ่จึงมีพืชไร่ประเภทอ้อยข้าวโพดและสับปะรด สลับกับป่าโปร่งและเนินเขาดูสวยงามไปอีกแบบ อีกสิบห้านาทีต่อมา จ่าตันถอนคันเร่งลดความเร็วรถพอเริ่มเข้าสู่พื้นที่ป่าที่เป็นพื้นที่ราบ ชลอสังเกตเห็นป้ายบอกทางให้รู้ว่า ขณะนี้พวกเขาทั้งหมดอยู่ในเขตพื้นที่บ้านป่าบัว ตำบลทับหลวงอำเภอบ้านไร่ ใกล้ๆกันมีป้ายบอกทางไปอำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรีเหลือระยะทางแค่ห้ากิโลเมตรเท่านั้น ขณะที่รถ บี เอ็ม ดับเบิลยู สีฟิล์มมืดดำทึบวิ่งผ่านออกมาจากชุมชน บ้านเรือนชาวบ้านที่แน่นหนาเริ่มบางตาลง เสียงไอ้หรั่งดังขึ้นเบาๆแต่ได้ยินกันทั่วทางรถ นายใกล้ถึงทางเข้าบ้านนายน้อยแล้วอยู่ตรงซอยศาลาข้างริมทางฝั่งโน้นครับ นายตำรวจหนุ่มมองไปข้างหน้าตามทิศทางที่ยายรังบอก นอกจากศาลาริมถนนที่มีถนนดินแดงเล็กเข้าไปแล้ว ห่างไปเล็กน้อยก็เห็นรถยนต์มิซูบิชิกล่องไม้ขีดของสายลับตัวกลั่นของเขาจอดอยู่บนไหล่ทาง ฝั่งตรงข้ามกับศาลาริมถนนด้วย พร้อมๆกันนั้นเสียงของไอ้เนสเกาหน้าของชลอ ดังออกมาจากลำโพงวิทยุสื่อสารไอคอม ไอ ซี ศูนย์ สอง เอ็น ที่จ่ายะถืออยู่ดังขึ้น นายนายวสองเปลี่ยนวสองได้ยินแล้วนี่ปิยะเนว่ามา ผมเห็นรถนายแล้วแจ้งนายด้วย เจอตัวไอ้น้อยแล้วโชคดีจริงๆมันกำลังเก็บเสื้อผ้าไปจังหวัดสุพรรณบุรีเพื่อนผมกำลังกล่อมอยู่ คราวนี้ชลอดึงวิทยุสื่อสารจากมือจ่ายะมาแนบปากก่อนกรอกเสียงถาม มึงจะให้กูเข้าไปเองไหม ไม่ต้องหรอกนายเพื่อนผมมันเข้าไปนานแล้วเดี๋ยวก็คงออกมา ไอ้เน่สายลับโจรวิทยุตอบกลับมา ไอ้ห่าอย่าให้หลุดนะ บอกมันกูไม่ได้มาจับแค่อยากคุยกับมันเฉยๆนายตำรวจกองปราบหัวหน้าทีมคลี่คลายคดีฆ่าสสหนุ่ม ให้คำมั่นสัญญาแกมขู่สายลับของเขา ขณะที่รถของเขาแล่นผ่านรถเก๋งของไอ้เน่ แวบหนึ่งก็เห็นมันมองมาที่รถของเขา แต่มันคงมองเข้ามาไม่เห็นเพราะฟิล์มที่มืดทึบ แต่ชลอเห็นมันนั่งอยู่กับเพื่อนของมันอีกคนหนึ่ง ชลอให้จ่าตันขับรถเลยรถไอเน่ไปอีกประมาณครึ่งกิโลเมตรเพื่อดูเส้นทางก่อนให้วกรถกลับมา โดยชลอสั่งให้ขับรถเลยจุดที่ไอเน่จอดรถประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ เมตร แล้วให้กลับรถมาจอดริมไหล่ทาง ระยะทางขนาดนี้ไม่ใกล้ไม่ไกล พอที่จะเห็นความเคลื่อนไหวตรงจุดที่ไอเน่จอดอยู่ สามตำรวจกองปราบนิ่งอยู่ภายในรถ ตาจ้องเขม็งไปยังจุดหมายเดียวกัน ขณะที่หลังมือปืนไวกระทง นั่งเงียบดูการทำงานของตำรวจทั้งสามคน โดยเฉพาะชลอในพันตำรวจเอกรองผู้บังคับการหัวหน้าทีม ชนิดแทบจะบันทึกไว้ทุกท่วงท่า อีกเกือบสิบนาทีต่อมา มีความเคลื่อนไหวปรากฏต่อสายตาของทุกคนในรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู สีดำ เมื่อมีรถกระบะโตโยต้าไฮลักซ์รุ่นม้ากระโดดสีเขียววิ่งออกมาจากทางดินแดงช่องเล็กๆเลี้ยวซ้ายเข้ามาจอดริมถนน จากนั้นมีชายฉกรรจ์สามคนอายุรุ่นราวคราวเดียวกันเดินลงมา พร้อมๆกับที่เนและเพื่อนเดินลงจากรถ เข้าไปพูดคุยกับคนทั้งสามคน ใช้เวลาไม่นานไอ้เนเดินกลับมาที่รถจากนั้นเสียงวิทยุสื่อสารในรถของชลอก็ดังทำลายความเงียบขึ้น นายนายวสองนายวสอง เออว่ามา ชลอตอบรับ เรียบร้อยครับนายไอ้น้อยมันยอมมาพบนายครับ แต่คำพูดของไอ้เนประโยคต่อมา ชลอและทุกคนในรถถึงกับหูผึ่งด้วยความตื่นเต้นชนิดไม่เชื่อหูตัวเอง มันบอกได้ว่าเมื่อสองสามเดือนก่อนมีคนมาจ้างให้มันยิงสสคนไหนในชัยนาทก็ได้ครับ เฮ้ยมันพูดจริงเหรอ ชลอถามด้วยน้ำเสียงที่สะกดความตื่นเต้นและความดีใจเอาไว้ จริงครับนาย ไอ้เนตอบกลับมาทางวิทยุสื่อสาร เออเอามันนั่งรถกลับมาคุยที่ชัยนาทจริงไม่จริงค่อยว่ากัน เดี๋ยวมึงวิ่งนำคันหน้า คันที่สองให้น้อยนั่งรถกระบะไปกับเพื่อนมึงส่วนกูขับปิดท้ายเจอกันที่โรงแรมมีอะไรติดต่อมา เสร็จจากสั่งไอ้เนสายโจรตัวกลั่นของเขาชะลอคิดในใจต่อ สิ่งที่น้อยมือปืนบ้านไร่อุทัยธานีพูดมามันเรื่องจริงเชื่อถือได้แค่ไหน ประสบการณ์และอาชีพตำรวจของเขาบอกให้เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งเอาไว้ก่อน เพราะคนร้ายหรือสายบางคน บางทีให้ข่าวหวังเงินซะส่วนมาก ชลอมองรถลูกน้องสายโจรทั้งสองคัน วิ่งนำหน้าออกไปตามที่เขาสั่ง ถึงแม้ชลอจะนั่งอยู่เบาะหลังรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู คันหลังสุดแต่ก็สามารถมองเห็นรถลูกน้องที่วิ่งนำหน้าทั้งสองคันได้อย่างชัดเจน โดยเฉพาะรถเก๋งมิซูบิชิแลนเซอร์สีน้ำเงินเข้ม รุ่นกล่องไม้ขีดที่เนขับอยู่นั้น มันช่างสะดุดตาคนช่างสังเกตเพราะด้านหลังไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน คนทั่วไปเห็นก็อุปมาได้ทันที ถ้าไม่ใช่รถโจรก็ต้องเป็นรถตำรวจนอกเครื่องแบบสองอย่างนี้ ชลอคิดเอาว่าไอเน่คงคลุกคลีกับตำรวจมากโดยเฉพาะบรรดาสายสืบตำรวจนอกเครื่องแบบที่เรียกตัวเองว่าสกอต ส่วนตัวชลอแล้วไม่ชอบเท่าไหร่กับการถอดแผ่นป้ายทะเบียนแบบนี้เพราะจะเป็นเป้าให้คนอื่นสงสัย ชายหนุ่มคิดไว้ในใจถึงชัยนาทเมื่อไหร่จะบอกให้เนไปหาแผ่นป้ายทะเบียนปลอมมาติดแทน บ่ายจัดๆวันนั้นขบวนรถทั้งสามคัน วิ่งตามกันไปบนเส้นทางหลวงหมายเลขสามสามสามจนกระทั่งถึงทางเข้าออกจังหวัดอุทัยธานี ก่อนรถในขบวนทั้งหมดจะเลี้ยวขวาตามไปบนเส้นทางหลวงหมายเลขหนึ่ง ถนนพหลโยธินมุ่งหน้าจังหวัดชัยนาท สองชั่วโมงจากบ้านไร่ ในที่สุดรถทั้งสามคันก็วิ่งมาถึงเป้าหมาย โรงแรมที่เป็นเพื่อนของชลอริมถนนพหลโยธินเขตพื้นที่จังหวัดชัยนาท ทันทีที่ลงจากรถ ชลอเดินเข้าไปในส่วนของล็อบบี้เห็นกลุ่มชายฉกรรจ์ลูกน้องหลายคนยืนอยู่ ที่เห็นมีผู้กองครกร้อยตำรวจเอกเจตนากรณพีตพัฒน์ ทองดำร้อยตำรวจโททองดำลาภิกานนท์ สองลูกน้องจากกองปราบ รวมทั้งหมวดเจิมร้อยตำรวจโทเจิมผู้สุดแสวง รองสารวัตรสถานีตำรวจภูธรบางปะหันนั่งรออยู่ก่อนแล้ว ขณะที่ชายฉกรรจ์ทั้งหมดพร้อมใจยกมือไหว้ทำความเคารพทันทีที่เห็นเจ้าของรหัสปกยี่สิบหกเดินเข้ามา ชลอยกมือรับไหว้ลูกน้อง สายตาเหลือบไปเห็นจิ๋วจ่าสิบตำรวจปณีจิ๋วเจียม ลูกน้องอีกคนหนึ่งของเขาที่เพิ่งมาจากกรุงเทพยืนอยู่ในกลุ่มด้วย อายุอานามของจ่าจิ๋วรุ่นราวคราวเดียวกับจ่าตันและจ่ายะ สองนายตำรวจชั้นประทวนหน้าห้องของชลอ ก่อนหน้านี้เมื่อสองสามเดือนที่แล้วชลอขอตัวจ่าจิ๋วตำรวจหนุ่มจากอำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาคร มาจากพันตำรวจเอกณรงค์วิทย์ไทยทอง ผู้กำกับการสองกองปราบปราม และพันตำรวจตรีสินสมุทรจันลอยสารวัตรแผนกสองกองกำกับการสองกองปราบปราม ผู้บังคับบัญชาโดยตรงจ่าจิ๋วเพื่อมาช่วยงานเขา ชลอรู้ได้ว่าจ่าจิ๋วเป็นอดีตเพื่อนสนิททวีปเสือคล้ำ คนที่หลอกตีใหญ่กรประเสริฐช่างเขียนจอมโจรชื่อดังมาให้ตำรวจระดมยิงพรุนตายคารถกระบะ ย่านมหาชัยสมุทรสาคร เป็นข่าวใหญ่โตเมื่อเย็นวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ หรือเมื่อต้นปีที่ผ่านมา จ่าจิ๋วเล่าให้ชลอฟังถึงเบื้องหลังคดีนี้หลังย้ายมาอยู่กับเขาว่า คนที่ส่งกระสุนใส่ร่างตีใหญ่ในเย็นวันนั้นจริงๆคือทวีปเสือคลำ เพื่อนรักของเขาสมัยถูกเกณฑ์เป็นทหารเรืออยู่ด้วยกัน ที่เด็ดกว่านั้นจ่าจิ๋วบอกอีกว่าหลังตีใหญ่ถูกยิงดับคาเบาะที่นั่งคนขับ ยังมีตำรวจบางคนเดินไปยิงซ้ำร่างไร้วิญญาณของจอมโจรรายนี้ด้วย จริงเท็จยังไงชลอไม่รู้ถึงแม้จ่าจิ๋วจะบอกชื่อใครทำเก่ง แต่ก็ฟังหูไว้หูพทวีปเสือคลำ ก็ถูกยิงตายตามไปในเวลาห่างกันแค่สิบสองวัน เป็นไงไอ้จิ๋วได้หมายจับมันมาหรือเปล่า ชลอหมายถึงหมายจับไอ้น้อยบ้านไร่ มือปืนหนุ่มที่อยู่ในกำมือของเขาในขณะนี้ ได้มาแล้วครับนายมีอยู่สองหมาย จ่าจิ๋วตอบพร้อมเอากระดาษหมายจับตราครุฑ มีข้อความเป็นรายละเอียดในการกระทำความผิดของไอ้น้อยบ้านไร่ ในคดีฆ่าผู้อื่นลักษณะเป็นมือปืนรับจ้าง สองถึงสาม ใบ ยื่นให้รองผู้บังคับการหนุ่มมือปราบ ขณะที่ชลอส่งหมายจับไอ้น้อยต่อให้ผู้กองครกโดยยังไม่ดูรายละเอียด พี่เจิมเดี๋ยวพี่ไก่ครกเอาตัวไอ้น้อยไปไว้ที่ห้องที่เพื่อนผมเตรียมไว้ข้างบน เดี๋ยวเราเข้าไปนั่งคุยกันว่าที่สั่งการไปเมื่อเช้าใครได้อะไรมาบ้าง ส่วนพวกที่เหลือแยกย้ายไปทำธุระ เสร็จแล้วค่ำๆมากินข้าวกินปลากันที่นี่ล่ะ ชลอสั่งการรวดเดียว ก่อนเดินจ้ำขึ้นไปบนห้องพักอย่างรวดเร็ว โดยมีผู้กองครบหมวดทองดำและหมวดเจิม ที่ไปรับตัวน้อยจากสมุนสายโจรของเขาเดินตามมา แวบเดียวด้วยหางตาชลอเห็นไอ้น้อยบ้านไร่เป็นชายหนุ่มอายุไม่เกินยี่สิบห้าปี ท่าทางผอมเหมือนคนขาดสารอาหารแต่ดูแกร่งแข็งแรงตามแบบฉบับคนต่างจังหวัด ภายในห้องพักที่เพื่อนชลอจัดเตรียมไว้ เป็นห้องพักขนาดใหญ่อุปกรณ์อำนวยความสะดวกครบครัน อยู่บนชั้นสามห้องริมสุดเป็นแบบสองห้องนอนติดกัน มีประตูเปิดปิดทะลุหากัน ชลอไม่ห่วงว่าจะมีแขกเรือลูกค้าของโรงแรม เข้ามายุ่มย่ามในการทำงานของเขา เพราะห้องพักที่ติดกับห้องสอบสวนชั่วคราวของเขาในขณะนี้ เพื่อนเจ้าของโรงแรมเปิดให้เขาและลูกน้องพักอยู่ทั้งฟลอร์ แม้แต่แม่บ้านคนทำความสะอาด จะขึ้นมาได้ต่อเมื่อถูกเรียกเท่านั้น ชลอให้มิ่งเพื่อนในเนสายลับของเขา ที่ไปเอาตัวจากบ้านรวมทั้งไอ้หลังแพทบูมือปืนเชื้อสายปาทานเพื่อนมานั่งอยู่อีกห้อง ส่วนอีกห้องชลอให้เอาตัวมือปืน ที่อ้างรู้เห็นการจ้างยิงสสชัยนาทซึ่งตอนนี้มานั่งจ้องอยู่กับพื้นห้อง ปลายเตียงนอนสีขาวขนาดใหญ่ ท่ามกลางวงล้อมของตำรวจกองปราบปรามและหมวดเจิม ที่ชลอให้เข้ามาร่วมฟังการสอบสวนอย่างไม่เป็นทางการนี้ด้วย เอาว่ามามึงไอ้น้อยเห็นเพื่อนมึงบอกว่าไปรับงานยิงสสสรายุทธเหรอ เสียงมีอำนาจของรองผู้บังคับการกองปราบ นายตำรวจจากรั้วสามพรานรุ่นสิบห้าถามข้อแรก ครับนายพอมีข่าวยิงสสลงหนังสือพิมพ์ผมรู้ว่าอยู่ไม่ได้แน่เลยกลับมาเก็บเสื้อผ้าเตรียมตัวหลบไปตั้งหลัก เพราะกลัวคนที่มาติดต่อผมมันกลับมาฆ่าปิดปากที่ไม่รับงานมัน ไอ้น้อยมือปืนร่างผอมพูดสำเนียงเนิบๆแบบคนพื้นที่ท้องถิ่น กำลังเก็บเสื้อผ้าพอดีไอ้มิ่งเพื่อนเก่าเข้ามา บอกว่านายอยากเจอผมเลยตัดสินใจเข้าหานายดีกว่าเพราะผมเคยได้ยินชื่อเสียงนายจากเรื่องปราบมาเฟียใบคาน ดูแล้วน่าจะปลอดภัย ชลอมองไอ้น้อยมือปืนรับจ้าง ที่ดูจากสารรูปตอนนี้เหมือนคนเป็นโรคขาดสารอาหาร ดูผอมแห้งแต่แกร่งอยู่ในตัว แล้วใครมาจ้างมึงเรื่องเป็นยังไงเล่ามา ชลอซักโดยมีผู้กองครกและหมวดทองดำถือปากกากระดาษเตรียมจดข้อความสำคัญจากปากไอ้น้อยหรือตามที่ชลอสั่ง สามเดือนที่แล้วมีคนมาหาผมที่บ้าน ผมไม่รู้จักมันไม่บอกชื่อ มันรู้ว่าผมรับงานยิงคนเลยมาติดต่อ บอกให้ยิงสสชัยนาทคนไหนก็ได้ แล้วมันก็บอกชื่อมาสองคน ผมจำได้ว่ามีชื่อสสคนตายนี้ด้วย มึงแต่งเรื่องหรือเปล่าวะ ชลอซักอย่างจับพิรุธขณะเอนหลังกึ่งนั่งกึ่งนอนอยู่บนเตียงนอน ไม่ได้แต่งครับนายผมไม่กล้าโกหกนายหรอก ไอ้น้อยตอบเสียงอ่อยๆมันจ้างผมห้าหมื่นบาทแต่ผมไม่เชื่อ ขอไปเจอนายมัน เพราะผมกลัวมันอมเงินค่าจ้าง มีอย่างที่ไหนให้ยิงคนระดับสสแต่ให้เงินมาแค่ห้าหมื่นบาท แต่มันไม่ยอมผมเลยบอกปัดไม่รับงานนี้ มือปืนร่างผอมบอก แล้วมันหน้าตาเป็นยังไงวะมึงจำได้ไหม ชลอซักอีกแต่คราวนี้เสียงเริ่มเข้มขึ้น จำได้ว่ารูปร่างล่ำมะขามข้อเดียวผิวขาวอายุประมาณสามสิบไม่เกินสี่สิบปีครับพูดจาสำเนียงเหมือนคนแถวๆนี้เห็นเมื่อไหร่ก็จำได้ครับ ไอ้น้อยบ้านไร่ละล่ำละลักตอบคำถาม พร้อมๆกับที่สองนายตำรวจหนุ่มผู้กองครบหมวดทองดำ ที่นั่งอยู่ตรงโต๊ะหน้ากระจกเงาบานใหญ่เยื้องๆปลายเตียง จดรายละเอียดตำหนิรูปพรรณผู้ต้องสงสัยคนนี้ตามคำบอกเล่าของไอ้น้อยตามวิสัยนักสืบ แต่พอสิ้นคำของไอ้น้อยทุกคนในห้องถึงกับสะดุ้ง ไอ้เหี้ยเอ้ยคุยตั้งนานไม่ถามชื่อแซ่แล้วกูจะเอาอะไรมาวัดว่าที่มึงพูดเรื่องจริง ผมสาบานครับนายเรื่องที่พูดมาเป็นเรื่องจริงทั้งหมด มือปืนจากชายแดนเมืองอุทัยธานีและสุพรรณบุรีตอบเสียงสั่นๆเอาไหนมึงบอกมา มึงเคยไปยิงใครที่ไหนมาบ้าง ดูว่าจะตรงกับข้อมูลที่กูมีหรือเปล่า ถ้ามึงบอกเรื่องจริงกูไม่จับ เอายศพันตำรวจเอกรองผู้การกองปราบกูการันตี กูอยากได้คดีฆ่าสสแค่คดีนี้คดีเดียว ชลอให้คำมั่นตามสไตล์เขา พวกกันไม่โกหกกัน พร้อมกับหยิบหมายจับประวัติคดีไอ้น้อยที่มีอยู่ สองถึงสาม ใบ จากผู้กองครบมาทำทีดูรายละเอียด ในความเป็นจริงคำมั่นสัญญาที่ชลอให้กับพวกโจรเหล่านี้ว่าจะไม่จับกุม ต้องเป็นคดีที่เขาไม่รับผิดชอบ และมีข้อยกเว้นที่ว่า เขาก็ไม่จำเป็นต้องบอกให้ใครรู้ด้วยเหมือนกัน ด้วยสไตล์การทำงานแบบนี้ สิ่งที่ตอบรับกลับมาหาชลอในเวลาต่อมานั่นก็คือ ข้อมูลรายละเอียดของมือปืนแต่ละซุ้มแต่ละกลุ่มในจังหวัด หรือภูมิภาคต่างๆไหลเข้ามาสู่คลังสมองของเขามากขึ้นเรื่อยๆ จากข้อมูลแบบนี้ไม่แปลกที่ชลอมักชอบออกไปหาข่าว ด้วยการดื่มกินกับบรรดาสายโจรพวกเขาเหล่านี้อย่างชนิดได้ใจ โจรที่ไหนก็อยากเป็นลูกน้องในสังกัดของชลอ รองผู้บังคับการกองปราบทางนั้น เช่นเดียวกับไอ้น้อยบ้านไร่ มือปืนที่เหมือนจะเป็นกุญแจไขคดีฆ่านายสรายุทธชนะกุล สสจังหวัดชัยนาทโฆษกพรรคกิจสังคม และร้อยเอกทันตแพทย์หญิงสิริยาชนะกุล ถึงแม้ตอนนี้คดีดูเหมือนจะกลับมามืดมนอีกครั้ง แต่ชลอไม่ได้หงุดหงิดอะไรมากนัก เพราะถึงขณะนี้เพิ่งเริ่มงานได้แค่สองวันเท่านั้น และคดีก็ไม่ใช่จะถึงทางตันตรงไหน